ไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาดู อาคารศรีวรจักร อันนี้ชั้นหนึ่งเลยนะคะ เป็นชั้นที่มีสินค้าหลากหลายมากๆนะคะ แวะเวียนกันมาอุดหนุนเลยค่ะ วันนี้พาชมนะคะ ร้านนี้ก็จะของเยอะมาก มีหลากหลายมากนะคะ ดูไปด้วยกันเลยค่ะ ในอาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สินค้าหลากหลายไหมคะ มาดูมาชมมาอุดหนุนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตามกันไปเลยค่ะ โห ร้านนี้ของเยอะมากไป ตามไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอแม่ค้าก็สวยมาก เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แม่ค้ากันเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะพี่เพราะว่าของที่ร้านหลากหลายค่ะ
แม่ค้าสวยนะคะ
แล้วก็เรานำเข้ามาเองอะไรเงี้ยค่ะก็จะขายถูก
ยังไงคะ เพื่อนๆ รีบมาอุดหนุนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดไปก่อนนะคะ เชิญได้นะคะ ที่อาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่ง มีสินค้าหลากหลาย นี่ค่ะ สลิปเปอร์ก็มีนะคะ ไม่น่าจะเชื่อนะคะ ว่ามีหลากหลายมากๆนะคะ ไปชมด้วยกันไปเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ อยากซื้ออยากหาอะไรเชิญแวะมาที่อาคารศรีวรจักรนะคะ ชั้นหนึ่งเลยค่ะนะคะ หลากหลายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นบิ๊กบอสนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขายดีไหมคะ
ค่ะ วันนี้ขายดีค่ะ
ขายดีนะคะ ร้านนี้ขายดีมากๆ
ขายดีมากค่ะ
แม่ค้าสวยมาก
พักไม่ทันเลยค่ะตอนนี้
เห็นไหมคะ นะคะ
ค่ะที่ยืนอยู่นี่พักนะคะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันสิคะ
ร้านเปิดทุกวัน
แวะมาได้นะคะ ที่อาคารสีเนี่ยค่ะ ห้อง จี ยี่สิบเจ็ด ของแต่งรถยนต์เยอะแยะเลยค่ะ
เป็นไงคะ
เชิญนะคะ
เป็นไงคะ ดูกันไปด้วยกันเลยนะคะ
มาดูมาเลือกก่อนนะคะ
วันนี้ เป็นไงคะ ร้านนี้นะคะ จี ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อยู่ชั้นหนึ่งอาคารศรีวรจักรนะคะ เรียนเชิญนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้อาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งนะคะ เขามีอะไรขายกันบ้าง ตามไปดูกันเลยนะคะ สินค้าหลากหลายมาก สวัสดีครับ ขายดีไหมครับ
ขายดีครับผม
ร้านนี้ก็ขายดีนะคะ แสดงว่าอาคารศรีวรจักรเนี่ยขายของดีมากๆนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะ อยากได้อะไรหรือว่า บางคนไม่รู้ว่ามีอะไรขายบ้างก็แวะเวียนมาดูก่อนนะคะ อาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งละค่ะ เรียนเชิญแวะมาซื้อมาหาจับจ่ายใช้สอยกันเลยนะคะ สินค้าราคาถูกนะคะ รับรองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ อันนี้จะเป็นร้านเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองเกรด เอ นะคะ คุณภาพดีมาก แวะเวียนกันมาชมนะคะ ที่อาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆไปดูไปชมตามกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ เจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้านนะคะ วันนี้สัมภาษณ์เขาเลยดีกว่านะคะ คุณพี่คะ คุณพี่สวัสดีค่ะ ลูกค้า พ่อค้าอายทำไงดีคะเพื่อนๆ เราก็ต้องตื้อ คุณพี่สวัสดีค่ะ อาย งั้นเราไปร้านอื่นเนาะ ตามกันไปเลยค่ะ ดูกันไปเลยนะคะ อาคารศรีวรจักรนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ อยากรู้ว่ามีอะไรขายกันบ้าง เราก็แวะเวียนมาชมนะคะ ที่นี่ส่วนมากร้านค้าเขาก็จะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ เป็นไงคะ สินค้าเยอะไหมคะ ดูกันไปเลยนะคะ อันนี้เราก็เดินมาถึงล็อกที่ จี สิบสาม นะคะ เดี๋ยว มีทีเด็ดนะคะ แม่ค้าสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อาคารศรีวรจักรนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ อนุญาตให้เราเข้ามาถึงหลังร้านเลยค่ะ หลังร้านมีอะไรเอ่ย หิวน้ำเราก็ขอน้ำเขากินก่อนนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าคนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ขายดีไหมคะ
วันนี้เหรอคะ ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ใช่ ถ้าวันปกติก็ลูกค้าก็พอมีนะคะ ก็ได้เรื่อยๆละค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะ ว่าในร้านของคุณพี่เขามีอะไรขายกันบ้างเนี่ย เราก็ชมกันไป เพื่อนๆไม่รู้ใช่ไหมว่าที่นี่มีหลากหลาย ร้านของพี่เขาก็มีประมาณสักพันชนิดเลยค่ะ บอกไม่หมดนะคะ ต้องมาดูเองค่ะ ต้องมาดูเองที่ห้อง จี สิบสาม นะคะ พากันไปดูเรื่อยๆเลยค่ะ ในอาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งนะคะ เน้นชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้ แต่ละร้านมีสินค้าหลากหลายนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาบ่อยไหมคะที่นี่
ก็มาบ่อยครั้งครับ <chuckles> ไม่ค่อยบ่อยเท่าไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ดูกันไปด้วยกันนะคะ มองหาอะไรกันคะตอนนี้ก็มีพวกกันชนหน้ารถ แล้วก็มีถาดวางมีหลากหลายมากค่ะตอนนี้เขาติดป้ายเซลล์อยู่นะคะรีบมาอุดหนุนเลยค่ะ อะไรที่เป็นของเซลล์เราต้องรีบคว้าไว้นะคะ รีบมาเลยค่ะ อาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งนะคะ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกนะคะ ได้ข่าวว่าร้านนี้เซลล์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตามไปชมกันเลยนะคะ นี่ก็ขายดิบขายดี เป็นไงคะสินค้าหลากหลายไหมคะ พาชมไปด้วยกันนะคะ
ตกลงเอาใช่ไหมเสีย ห้าร้อยครับ อย่างดีที่สุดเลยเปล่าครับ เป็นพลาสติกไม่ใช่อย่างดี
วันนี้นะคะ พาดูไปด้วยกันเลยค่ะ ในอาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งนะคะมีสินค้าหลากหลายมากๆนะคะ แต่ละร้านนะคะ ช่วงนี้ ก็จะมีสินค้าเซลล์เยอะแยะร้านนี้ก็เซลล์นะคะ เชิญมาอุดหนุนเลยค่ะ เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สินค้าบางชนิดเขาจะเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้คุณ ลูกค้าต้องรีบมาอุดหนุนนะคะอาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งเลยค่ะ แวะเวียนกันมาอุดหนุนได้ทุกวันนะคะเปิดทุกวันนะคะนี่นะคะ เป็นไงคะ วันนี้นะคะสินค้าร้านนี้เซลล์หลายอย่างเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยเห็นนะคะว่า ในตึกสีของเรามีอะไรขายบ้างก็ตามไปดูกันเลยค่ะวันนี้เราเจอเจ้าของร้านนะ บอกได้เลยค่ะว่า หล่อมาก คอยดูนะคะคอยดู สวัสดีนะคะ สวัสดี นะคะวันนี้นะคะรีบมาอุดหนุนกันเลยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะร้านนี้เขาก็จะเซลล์นะคะเรียนเชิญนะคะ สินค้าบางอย่างเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าร้านนี้เขามีอะไรขายกันบ้างเราจะได้รู้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ที่ร้านขายดีไหมคะ
สวัสดีครับ ก็โอเคครับเรื่อยๆครับก็ดูว่ารู้สึกวันนี้คนคึกคัก ตั้งแต่เช้าละ ร้านเราคือหนึ่งในร้านที่อยู่ในตึกศรีวรจักรนะครับอยู่ชั้นหนึ่ง ก็ ใครที่เคยมาก็คงจะได้เห็นแล้วก็ถ้าเกิดไม่ใครไม่กล้าเข้าก็เข้ามาเข้ามาก่อนเลยนะครับเรามีสินค้าแบบหลากหลายแล้วก็
ค่ะ
ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดแต่ว่าโอเคแหละเราเราเราเน้นเรื่องคุณภาพความเป็นแบรนด์ เอ่อมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คุณภาพสินค้าก็ว่ากันตามราคาไปนะครับแล้วช่วงนี้ก็เราลดราคาสินค้า
ค่ะ ไงคะ
เยอะอยู่ฮะก็ก่อนเดินทางช่วงปีใหม่อยากจะหาของใช้กับรถที่ไปเป็นครอบครัวก็ลองมาดูสินค้าเราได้ครับ
เป็นไงคะแวะมา
เรียนเชิญครับผม
แวะมาอุดหนุนนะคะ แวะเวียนกันมาค่ะบางชนิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะเป็นไงคะ ชมกันไปด้วยกันเลยนะคะ น่าจะมีพนักงานอยู่สองคนเลยมั้งแอบดูนะคะแอบดูว่าร้านเขาขายอะไรกัน เราพาไปชมเลยนะคะ บางที เพื่อนๆเห็นร้านหรูๆแต่บอกเลยนะข้างในราคาถูกมาก บางคนอาจจะไม่กล้าเดินเข้ามา อย่าได้กลัวนะคะ ลุยค่ะลุยไปพร้อมกันเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะวันนี้แวะเวียนกันมาดูเลยค่ะเป็นไงคะเจ้าของร้าน ใจดีจ้ะ ถูกและดีมาก ไปชมกันต่อค่ะ วันนี้นะคะ พาทัวร์ในอาคารศรีวรจักร วันนี้เราก็จะมาถึงชั้นใต้ดินนะคะเพราะว่าชั้นใต้ดินมีอะไรขายกันบ้างบางทีเพื่อนๆอาจจะเดินมาไม่ถึง ชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะมีสินค้าหลากหลายเชิญแวะเวียนกันมาอุดหนุนได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะคะ ชมไปพร้อมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสนใจสินค้าตัวไหนก็รีบมาอุดหนุนเลยนะคะในอาคารศรีวรจักรวันนี้พามาชั้นใต้ดินเลยนะคะ แวะเวียนกันมาอุดหนุนได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะมาถึงร้าน บี ยี่สิบสอง เลยนะคะวันนี้เราก็จะพาทัวร์สวัสดีไหมลูกค้าเราจะพาทัวร์นะคะชั้นใต้ดินนะคะแวะเวียนกันมาอุดหนุนเลยนะคะวันนี้ บี ยี่สิบสอง นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าร้านนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะคะเป็นไงคะ อันนี้พ่อค้านะคะหน้าตาเป็นไงอืม อุบไว้นะ เดี๋ยวพาชมในร้านเลยนะคะแวะเวียนกันมาอุดหนุนเลยนะคะถ้าท่านใดที่มาแล้วยังเดินไม่ทั่วถึงนะคะชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นสอง มาให้ครบนะคะ บางอย่างท่านอาจจะไม่รู้ว่า ในตึกเราขายอะไรกันบ้างแวะเวียนมาชมเลยค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีนะครับ เป็นไงคะ ร้านค้าของเราน่ารักทุกคนแวะเวียนกันมาอุดหนุนได้นะคะลงมาชั้นใต้ดินค่ะลงบันไดเลื่อนมาแล้วก็ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไปเดี๋ยวก็เจอเอง แวะเวียนกันมาอุดหนุนค่ะ วันนี้ขายดีไหมคะ
ได้ดีครับ
นะขายดีร้านนี้ขายดีแสดงว่าเขาขายถูก นะคะแพ็คส่งด้วยนะคะเรามีบริการส่งด้วยนะคะ ไปรษณีย์มีเคอรี่มีแฟกเอ็กเพรสมีนะคะ มาค่ะพาชมนะคะ ดูไปด้วยกันเลยค่ะ สินค้าหลากหลายไหมคะ ร้านเราส่วนมากจะขายส่งนะคะ ชั้นสอง มีให้เลือกหลากหลายค่ะ บางคนยังไม่เคยมาก็แวะเวียนมาชมนะคะ นี่นะคะ สินค้ามีหลากหลายเลยค่ะ มีมากมาย ขายปลีกขายส่งเราก็ขายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู สินค้าแบรนด์เนมแท้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กางเกงยีนนะคะ อันนี้เกรด เอ เลยค่ะ นี่นะคะ พาชมไปด้วยกันเลยค่ะ เป็นไงคะ บางบางท่านก็คงไม่เคยรู้นะคะ ว่าอาคารศรีวรจักร ชั้นสองของเราก็มีสินค้าหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเจ้าของร้านเขาอยู่ไหม อยู่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แวะเวียนกันมาเลยค่ะ ชั้นสองอาคารศรีวรจักรนะคะ สินค้าคุณภาพดีเกรด เอ นะคะ มือหนึ่งมีมือสอง เราก็พร้อม บริการลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะ สินค้าบางอย่างบางคนก็ไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวครัวหลังตึกเราก็จะพาชม ตัวนี้สงสัยจะดุมาก เดี๋ยวเราไปห่างๆมันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆชมไปด้วยกันเลยนะคะ บางอย่างก็อาจจะไม่เคยรู้เลยว่าชั้นสองเนี่ย เรามีสินค้าคุณภาพดีนะคะ ให้ดูให้ชมกันค่ะ ดูไปด้วยกันนะคะ ใครต้องการเนคไทสวยๆ แบบ โมเดิร์นโมเดิร์นมาเลยค่ะ มีหลากหลายจริงๆนะคะ ชมไปด้วยกันเลยค่ะ เป็นไงคะ อาคารศรีวรจักรชั้นสองเลยค่ะ เจ้าของร้านยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่อยๆชมไปด้วยกันนะคะ เป็นไงบ้าง สนใจไหมคะ ใบนี้คุณภาพดีมาก หนังแท้นะคะ อันนี้ก็โอเค สวยงามมากค่ะ สนใจแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะคะ เป็นไงคะ ร้านเราก็มีหลากหลายที่จำหน่ายนะคะ วันนี้เจ้าของร้านเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ ลุย สวัสดีค่ะ วันนี้ขายดีไหมคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ก็พอได้ค่ะ
มาพอได้ สินค้าของร้านนี้นะ มีแต่สวยๆนะคะ โอเค พาไปชมด้วยกันเลยค่ะ ของร้านใจดีนะคะ แวะเวียนมาอุดหนุนกันเลยนะคะ ที่อาคารศรีวรจักรชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมสินค้าในร้านของ พี่เขาเลยนะคะ ดูไปด้วยกันเลยค่ะ สนใจกระเป๋าลูกไหนจับจองเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มาด่วนมันก็จะหมดไปแล้วก็แบบใหม่ก็จะมาอีกนะคะ รองเท้า นะคะ เดี๋ยวทีเด็ดทีเด็ด เดี๋ยวเราพาไปดูกับ เจ้าของร้านนะคะ ซึ่งอายุน้อยแล้วค่ะ อายุน้อยมากคนนี้ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ เจ้าของร้านเลยค่ะ คุณลุงคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ขายดีไหมคะ
พอขายได้
พอขายได้ค่ะ คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสาม
คุณลุงอายุเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบสาม
มาเจ็ดสิบสามดูแข็งแรง ลุงทำไมแข็งแรงจัง
ออกกำลังทุกวัน
มาคุณลุงออกกำลังทุกวัน ไป ออกนานไหมวันวันหนึ่งอะ
ครึ่งชั่วโมง
ไปครึ่งชั่วโมงนะคะ คุณลุงออกกำลังกายทุกครึ่ง วันละครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นไงคะเนี่ยแหละเจ้าของร้าน คุณลุงอยู่มานานหรือยังคะ
ตั้งแต่สมัยพิจิตรน่ะ
นะคะ ก็ยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
อืม
มาประมาณ
นานมาก
นานมากเห็นไหมคะเนี่ยแหละเจ้าของร้านเป็นไงคะ เก่าเหมือนของไหม
<laughs>
เก่าไหม
เก่า
เก่ามาก เก่าด้วยเนี่ยดูหนวด หนวดนี่ตัดมาสองรอบแล้วนะคุณลุงคุณลุงตัดกี่รอบแล้ว
สองรอบ
ตัดหนวดสองรอบเป็นไงคะ นี่แหละเขาเจ้าของร้านของเรานะคะ สินค้าคุณภาพดี เจ้าของร้านเป็นไงคะ แวะเวียนมาชมนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอคุณลุง มาช่วยกันอุดหนุนนะคะ ตลาดมันจะได้ไม่เงียบค่ะวันนี้นะคะ ชั้นสองอาคารศรีวรจักรเรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แวะเวียนกันมาอุดหนุนเลยค่ะ วันนี้ครัวหลังตึกก็จะพาทัวร์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมา ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ